สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Biz Live นะคะ วันนี้วันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นเคยอยู่กับดิฉันนงวดีธนิมาน และคุณขุนทองลอเสรีวานิชบรรณาธิการอาวุโสเครือ ผู้จัดการ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของบริษัทใหญ่นะคะของบ้านเราบ้างนั่นก็คือบมจ.ปตท.ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการประกาศตัวเลขผลประกอบการประจำไตรมาสหนึ่งปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือของปีนี้นั่นแหละนะคะ ก็ท่ามกลางสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งก็ส่งผลกระทบกันไปทุกแวดวงทีเดียวทุกกิจการมาดูกันบ้างว่า
ครับ
บริษัทระดับปตท.เนี่ยนะคะ ได้รับผลกระทบขนาดไหน นะคะ เอาดูตัวเลขที่เขาประกาศออกมาก่อนนะคะ เอาแค่ว่า ผลการดำเนินงานนะคะ ไตรมาสหนึ่งปี หกสาม ปตท.ขาดทุนนะคะ ขาดทุนสุทธิไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
ครับ
ซึ่งถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะ ปตท.มีกำไรสุทธิถึง สองหมื่นเก้าพันสามร้อย กว่าล้านบาท จากเคยมีกำไร สามหมื่น ล้านนี่นะ ไตรมาสหนึ่งปีนี้กลายเป็นขาดทุน หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านบาท
ลดลงไปตั้ง หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ อืม
คือถ้าเราดูแค่ตัวเลขว่าขาดทุนไตรมาสแรก หนึ่งพันห้าร้อย นี่ก็โอเค เยอะอยู่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไปเปรียบเทียบว่าช่วงเดียวกันปีที่แล้วเนี่ย ลดลงไปตั้ง ตั้งร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับ ถ้าเราติดตามข่าวเรื่องปตท.จะมีแต่เรื่องของกำไรปีหนึ่งเป็นแสนล้าน
เป็นแสนล้าน
นะครับที่ผ่านมานะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็คือผลกระทบจากเนี่ย โควิด
ค่ะ
ตรงๆเลยนะครับ ตรงๆเลยนะครับ แต่นี้ก็ เราก็ลองคิดดูแล้วกันว่าขนาดบริษัทอย่างปตท.นะ บริษัทใหญ่ยังโดนขนาดนี้นะครับแล้วก็ธุรกิจทั่วๆไปบริษัทขนาดเล็กขนาดกลางนี่จะ
ใช่ ค่ะ
จะ จะเป็นยังไง นะครับ อันนี้คุณชาญศิลป์ตรีนุชกรก็เป็น ซี อี โอ ปตท.นะครับ ก็ บอกว่าสาเหตุหลักๆการขาดทุนนี่มันก็อยู่ตรงที่ว่า รายได้จากการขายลดลง สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าก็หมายความว่า ทุกอย่างก็หยุดชะงักน้ำมันราคาถูกนะ แต่คนเติมแล้ว
ค่ะ
ไม่รู้จะไปไหน ไปไหนไม่ได้
อืม
นะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ ขายของได้น้อยลง รายได้ลดน้อยลงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ ลดลงเยอะๆเนี่ย ที่ ที่ ที่เป็นสาเหตุการขาดทุนเยอะๆเนี่ย ก็คือเรื่องของ ขาดทุนจากสต็อก
สต็อกน้ำมันใช่ไหมคะอืม
นะครับพวกบริษัทน้ำมันนี่เขาก็ต้องมีสต็อกน้ำมันไว้ ล่วงหน้านะครับ หลายเดือนอยู่
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ก็อย่างที่เรารู้ราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับ มัน มันลดลง ลดลงเยอะนะครับ อันเนื่องมาจากเรื่องของเอ่อ ตอนแรกก็เรื่องสงครามราคาก่อน
ค่ะ
นะแล้วก็มาเจอเรื่องของโรคระบาดนะไวรัสโคโรนานะครับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกลดลงเยอะตอนนี้ก็เหลือไม่ถึงโดยเฉลี่ยแล้วก็ไม่ไม่ถึงหรือว่าสามสิบ
ค่ะ
สามสิบกว่านิดๆนะครับเหรียญต่อบาร์เรลนะครับนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ราคาที่ซื้อมาหมายความว่าราคาน้ำมันดิบในสต็อกที่ซื้อเข้ามาเนี่ยตอนสิ้นไตรมาสที่สี่เนี่ยมันก็อยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับทีนี้พอปิดงบไตรมาสหนึ่งนะครับสิ้นสุดเดือนมีนาคมนะครับปีนี้ราคาน้ำมันมันก็อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสี่ ดอลลาร์นะครับเวลาปิดปิดงบนี่ก็ต้องเอาราคาราคาณวันที่ปิดงบอยู่
ค่ะ
นะครับใช่ไหมครับราคาจากที่ซื้อมา หกสิบเจ็ดจุดสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลก็ลดลงไปเหลือ ยี่สิบสามจุดสี่ ดอลลาร์ลดไปบาร์เรลหนึ่งตั้งเท่าไหร่อ่ะสี่สิบกว่าเหรียญ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เลยทำให้ทำให้ปตท.นี่ขาดทุน
ขาดทุนสต็อก
ใช่ขาดทุน
ขาดทุนสต็อกน้ำมัน
สามหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับขาดทุนสต็อกน้ำมันก็แปลว่าก็คือคุณคุณพูดภาษา
ค่ะ ซื้อมาแพง
ซื้อมาแพงนะครับ
ซื้อมาแพง แล้วราคามันลง
ราคามันลงใช่ราคามันลงวันที่คุณเอาน้ำมันมากลั่นขายออกมาเนี่ยก็ต้องเอาราคาราคาตลาดโลกนะนะช่วงนั้นนะครับไม่ไม่สามารถเอาราคาที่ซื้อไปเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
สองสาม เดือนที่แล้วมานะครับอันนี้ก็เลยเป็นเนี่ยเป็นเป็นสาเหตุสำคัญเพราะว่าถ้าเราดูตัวเลขนะครับมันขาดทุนจากสต็อกน้ำมันตั้ง
ค่ะ
สามหมื่น นะครับ
สามหมื่นกว่าล้านบาทค่ะ
สามหมื่นเอ่อสามหมื่นกว่าล้านบาทนะครับความจริงถ้าดูตามงบที่เขาแถลงเนี่ยก็มีกำไรก่อนหักภาษีและค่าเสื่อมนะครับในปีในไตรมาสหนึ่งปีหกสาม
ค่ะ อืม
ปีที่แล้วนะครับจำนวนสามปีนี้สินะปีนี้นะครับมีมีมีก่อนหักภาษีและค่าเสื่อมมีกำไรนะสามหมื่น
สามหมื่นสองพันล้านบาทค่ะ
สามหมื่นสามหมื่นสองแต่พอเอาเอาเอาตัวขาดทุนจากสต็อกน้ำมันเนี่ยไป
ไปลบ
ไปลบเออมันก็เลยเลยขาดทุน
ค่ะ ขาดทุน
เลยขาดทุนนะครับ
ขาดทุนที่บอกว่าพัน พันห้าร้อยกว่าล้านเนี่ยนะคะ
ครับ
ใช่ไหมคะ ก็คือถ้าดูปตท.แล้วบริษัทย่อยที่มีกำไรจากค่าดำเนินงานก่อนค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายต้นทุนทางการเงินและภาษีเงินได้เนี่ยนะ
ครับ
ก็ตัวเลขอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท
ครับ
ลดลง ห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสสี่ปี หกสอง
ครับ
นะคะ ซึ่งก็เอ่อเมื่อสักครู่ที่พี่ขุนเล่าให้ฟังก็คือถ้าเอาเรื่องของเอ่อสต็อกนะตัวเลขขาดทุนสต็อกน้ำมันมา กลบลบออกไปเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้ผลการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีการขาดทุนไป
ครับ
นั่นเองนะคะ
ทีนี้ถ้าไปไปดูบริษัทน้ำมันที่เป็นเจ้าของโรงกลั่น งบมันก็จะออกมาทำนองนี้
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่มันก็เป็นบริษัทของปตทนะผมเข้าใจว่าไอ้ตัวปตทขาดทุน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ยน่าจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรงบอะไรงบงบ consolidate นะคือหมายความว่า เอา ผลการดำเนินงานของบริษัท เอาลงกันในเครือ
บริษัทลูกทั้งหลาย
ใช่อย่างเช่น
อืม
ก็จริงๆก็เขาก็เขาก็ทยอยรายงานมาอย่างเช่น ไอ อาร์ พี ซี นี่ก็เป็นบริษัทที่ปตทถือหุ้นใหญ่
ค่ะ
ถูกไหมทำโรงกลั่นอยู่เหมือนกันก็ ขาดทุนไป แปดพันเก้าร้อย ล้านบาท
ค่ะ
นะครับไตรมาสหนึ่งหรือว่าไทยออยล์
ค่ะ
ไทยออยล์นี่ก็เป็นของปตทนะถือหุ้นใหญ่อยู่ก็ขาดทุนสุทธิ ห
หมื่นสาม
มื่นสามพัน นะครับ หมื่นสามพัน แล้วก็
ค่ะ
พี ที ที จี ซี หรือ พี ที ที Global ซึ่งทำเอ่อ ทำปิโตรเคมีด้วยแต่ก็เป็นเจ้าของโรงกลั่นนะครับไตรมาสแรกก็ขาดทุน แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทนะครับ
อืม
พวกนี้ก็เป็นเป็นบริษัทในบริษัทย่อยอ่ะซึ่งเป็นบริษัทที่ เป็นเป็นเจ้าของโรงกลั่น นะครับ
ค่ะ นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้อย่างเข้าใจว่าทางกระทรวงพลังงานเองเนี่ย ท่านก็มา เอ่อ เขาเรียกว่ามาช่วย ช่วยลด เอ่อ เกณฑ์การสำรองน้ำมันของผู้ค้าแล้วก็โรงกลั่นลงไปแล้วด้วยใช่ไหมคะรอบ
ใช่ใช่อ่าแต่ว่ารถรถนี่เข้าใจว่ารถ
รอบก่อนหน้านี้
รถรถนี่มันจะมีผลเดือนนี้นะเดือนเดือนเอ่อ
พฤษภาคมนี่เหรอคะ
พฤษภาคมใช่ใช่ใช่จากที่คุณสนธิรัตน์เมื่อวานก็บอกว่าเรื่อง
อ๋อ ยังไม่มีผลใช่ไหมคะอืม
มาตรการบรรเทาผลกระทบ นะครับ ของโรงกลั่นเนี่ยก็จะมีการลดสำรองน้ำมันดิบผู้ค้าและโรงกลั่นเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับจากเดิม ต้องสำรอง หกเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ก็เท่ากับ สิบห้าวันครึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่ง ที่ผ่านมาไปจนถึง
อ๋อก็คือเริ่มหนึ่งพฤษภาคม
อ่า
จากเดิมต้องสำรอง ยี่สิบเอ็ด วันครึ่ง ลด ลด ปริมาณวันสำรองให้เขาจะได้ผู้กลั่นผู้ค้าเขาจะได้สต็อกน้อยลง
ใช่ใช่เพราะว่า
เหลือแค่สต็อกแค่ สิบห้า วันครึ่ง
อ่าเพราะว่าสต็อกมากๆก็มีโอกาสที่จะขาดทุนเยอะ <laughs> เพราะว่าราคาไม่รู้มัน
ขาดทุน น้ำมันมันขาลงใช่ไหม
มันเออมันมันมันจะลงไปอีกลงไปอีกเท่าไหร่ นะครับ
ค่ะ อ่ะ ก็งั้นแสดงว่าตัวเลขของปตท.ในงวดไตรมาสหนึ่งนี้ก็ ยังไม่ได้เอาเรื่องนี้เข้าไปเนาะพี่ขุน เพราะว่าการสต็อกสำรองเนี่ยมันจะเพิ่งจะมีผลเมื่อหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาเอง
ใช่มันเป็นมันเป็น ใช่ใช่
อืม
ไตรมาสสองก็ยัง <laughs> แต่จริงๆไตรมาสไตรไตรมาสสองก็ไม่น่าจะขาดทุนเท่านี้นะเพราะว่าตอนนั้น หมายความว่าราคาน้ำมันตั้งแต่เดือนมีนา มันก็เริ่มดาวลงแล้วถูกไหมดาวลงเพราะฉะนั้นต้นทุนที่สต็อกไว้เนี่ยก็คงจะไม่ถึงหกสิบกว่าเหรียญต่อบาร์เรล
ลงใช่ค่ะค่ะ อืม
ก็คงจะขาดทุนแหละ <coughs> เพราะว่า
ก็ต้องไล่สต็อกเดิมออกหมดก่อนล่ะคะอืม
อ่าเพราะว่าราคาน้ำมันมันก็มันก็จะลดลงมาเรื่อยๆ
อื้อฮือ
นะครับอาจจะโดนอีกไตรมาสหนึ่งแต่อาจจะไม่ <laughs> ไม่รุนแรงไม่รุนแรงเท่าอันนั้นอันนี้ไม่รู้อันนี้อันนี้เป็นเรื่อง
อืม
เป็นเรื่องรายละเอียดนะครับทีนี้เพราะว่าจะลดสต็อกก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าปริมาณการใช้ในตลาดมันหายไป demand มันหายไปนะครับยกเว้นว่าตอนนี้คนก็เริ่มออกมาเยอะขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
บ้านเรานะ
ค่ะ
ถนนหนทางรถเริ่มติดนะครับยกเว้นว่าคนจะแห่กันมาจับจ่ายใช้สอยเดินทางท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็จะทำให้ demand demand ก็ปรับตัวขึ้นมาได้
อือฮึค่ะ
นะครับ แต่นั้นก็ต้องรออันนี้เมษาพฤษภามิถุนา
ค่ะ
ก็ก็ยังอยู่ไตรมาสสองอยู่นะยังอยู่ไตรมาสสองอยู่ครับ
ไตรมาสสองไตรมาสสอง ค่ะ อ่า
อันนี้เราก็ไม่ค่อยเห็นนะว่าปตท.ที่เป็นบริษัทเรียกว่าบลูบลูชิพนะกำไรปีหนึ่งแสนแสนล้านจะเจอเจอภาวะขาดทุนแบบนี้ขาดทุนเยอะนะครับขาดทุนเยอะอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะครับพอขาดทุนแบบนี้คุณชาญศิลป์ก็บอกก็ต้องตามสูตรนะครับก็ต้องลดค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ต้องลดการลดการลงทุนนะครับลดค่าใช้จ่ายลงนะครับ
อืม เขามีนโยบายของปตท.คือลดละเลื่อน นี่เป็นการจัดการภายในของเขาใช่ไหมคะ
ครับ
ลดละเลื่อนทั้งหลายนะคะ ทีนี้เขาก็มีการแจกแจงให้ด้วยว่าธุรกิจภายในกลุ่มของปตท.ใหญ่เนี่ยก็มีหลายธุรกิจใช่ไหมคะพี่ขุน
ครับ
ก็แต่ละธุรกิจนี่ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็มีบางธุรกิจที่ยังโตได้นะที่ตัวเลขยังออกมาดีใช่ไหมคะเอ่อเมื่อสักครู่เราพูดถึงเหตุผลของการขาดทุนหรือตัวเลขที่ออกมาขาดทุนสำหรับไตรมาสหนึ่งก็คือเรื่องของขาดทุนสต็อกน้ำมันใช่ไหมพี่ขุนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีธุรกิจธุรกิจสำรวจและผลิต ธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรปิโตรเลียมนะคะก็ผลการดำเนินงานก็ลดลงเช่นกันตามปริมาณการขายและราคาขายที่ปรับตัวลดลง
ครับ อืมครับ
นะคะ แล้วก็มีธุรกิจก๊าซธรรมชาติใช่ไหมคะนี่ก็จากธุรกิจโรงแยกก๊าซธรรมชาติเป็นหลักนะตามปริมาณการขายที่ลดลงเนื่องจากว่าไตรมาสหนึ่งของปีหกสามมีโรงแยกก๊าซหน่วยที่ห้าเขาปิดซ่อมบำรุงตามแผน
ครับ
นะคะแล้วก็รวมทั้งราคาขายผลิตภัณฑ์ของโรงแยกก๊าซที่ปรับลดลงด้วย
อืม
นี่ก็เป็นกลุ่มกลุ่มปิโตรเคมีและการกลั่นอันนี้ที่เราคุยกันไปแล้วคือขาดทุนสต็อกน้ำมันตามราคาน้ำมันดิบที่ปรับลดลง
ครับ
นะคะส่วนกลุ่มที่ ผลการดำเนินงานปรับตัวดีขึ้นจากรายได้นะค่าความพร้อมจ่ายนะคะ อันนี้อยู่ในกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีและวิศวกรรมพี่ขุน
อืมครับ
ก็มีเรื่องของรายได้ค่าความพร้อมจ่าย อันนี้เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าประเทศประเภท ไอ พี พี
อืม
ซึ่งเป็นประเภทผู้ผลิตไฟฟ้าอิสระนะคะ
ครับ
อันนี้รายได้ส่วนนี้เพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าไม่มีการปิดซ่อมบำรุงในไตรมาสหนึ่ง
คนใช้ไฟเยอะขึ้น
อยู่บ้าน work from home ทำอาหารเปิดแอร์
<laughs> นะครับ แล้วก็ ราคา ราคาราคาต้นทุนหมายว่าราคาที่ขายให้กับการไฟฟ้าก็เป็นราคา
fix
ราคาคงที่
เออ
นะครับราคาคงที่หมายความว่าราคาที่
ค่ะ
ไปเสนอไว้ตอนประมูลนะครับประมูล นะครับถ้าเป็นแก๊สธรรมชาติส่วนใหญ่ก็อยู่ที่จะ สองบาทสองบาทกว่าเกือบสามบาทนะครับไม่ไม่รวมค่าเชื้อเพลิงนะครับอันนี้ก็ก็ก็จะเหมือนธุรกิจโรงไฟฟ้าทั่วไปก็
ค่ะ
ไม่ได้รับผลกระทบจาก
ไม่ได้ผลกระทบ
จากโควิด
จากโควิด
นะครับ
ปริมาณการใช้ไฟเพิ่มขึ้น
เพราะว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเก็บหมายความว่า <coughs> เขาเขาเขาขายไฟให้กฟผแพงขึ้นเพราะว่าราคาขายไฟนั้นมันฟิกไว้แล้ว
อืม
นะครับ เพียงแต่ว่าที่เราเสียค่าไฟมากขึ้นเนี่ยเพราะว่า ยูนิตที่เราใช้นี่ เราเยอะขึ้น
เพิ่มขึ้น
เออครับ
เพราะว่าเราอยู่บ้านนะไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปเดินห้างใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ส่วนนี้ก็มี ต้นทุนวัตถุดิบของโรงไฟฟ้าขนาดเล็กที่เรียกว่า เอส พี พี อันนี้ก็
ครับ
ส่วนนี้ลดลง ต้นทุนวัตถุดิบลดลง แล้วก็รายได้ค่าความพร้อมจ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็เลย ถือว่าเป็นกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีและวิศวกรรม
ครับ
ที่ผลการดำเนินงานปรับตัวดีขึ้น
อันนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮ้ยความจริงมันก็นานแล้วนะช่วงมันหมดไปไตรมาสแรกไปตั้ง เดือนกว่าแล้วเนี่ย
ค่ะ
ช่วงที่ทยอย ทยอยรายงาน ผลการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ค่ะ
แบงก์ก็รายงานไปแล้วนะครับแบงก์ส่วนใหญ่ก็จะกำไรนะ แต่ว่ากำไรลดลงเพราะว่าเพราะว่า ช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ย ยังไม่ได้กระทบเยอะเท่าไหร่จากโควิดนะครับต้องรอดูรอดูไตรมาสสอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็รอดูพวก อสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
อันนี้โดนแน่ๆนะครับถ้าจะมีดีหน่อยก็คือพวก เทเลคอม พวกค่ายมือถือพวกอะไรน่าน่าเห็นรู้สึกว่าก็จะมีรายงานงบการเงินออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ มีธุรกิจถ่านหิน ธุรกิจถ่านหิน
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่บอกว่าผล ผลการดำเนินงานดีขึ้นนะคะ เพราะว่าต้นทุนลดลง แล้วก็ราคาขายเฉลี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีกลุ่มธุรกิจน้ำมันก็ดีขึ้นจากค่าใช้จ่ายการดำเนินงานที่ลดลงด้วยนะ
ครับ
นี่ก็เป็น ธุรกิจต่างๆนะคะ ทีนี้มันก็อาจจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องข้องกับอัตราแลกเปลี่ยนด้วย
อืม
ที่ เอ่อ เงินบาทเองเนี่ยก็อ่อนค่าลงนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางผู้บริหารของปตท.บอก
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวเลขขาดทุนนี่ก็เพิ่มขึ้น เนื่องจากว่ามีการขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนเงินกู้สกุลต่างประเทศ เพราะว่าบาทอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
และค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
อืม
ก็ค่าเงินบาทก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะ ก็เรียกว่ามากันหลายหลายด้านน่ะ
แต่ว่าหลัก หลักๆก็คงจะเป็นเรื่องราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับแล้วก็มีผลกระทบไปทั่วโลกนะครับบริษัทน้ำมันใหญ่ๆนะครับเพิ่งเพิ่งจะมีข่าวเมื่อกี้แบบนี้จริงๆก็ข่าวที่ว่าบริษัทไม่ใช่บริษัทประเทศซาอุดิอาระเบียใช่ไหมจะขึ้นภาษีภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นเยอะนะจาก
ค่ะ ค่ะ ภาษี อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขึ้นตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า รายได้จากน้ำมันดิบเนี่ยมันลดลงไปเยอะนะครับแล้วก็ซาอุดิอาระเบียก็ไปไปไปลดราคาน้ำมันนะครับก็เลยทำให้ต้องขึ้นภาษี
อืม
ขึ้นเยอะ
ค่ะ
นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับนอกจากนั้นก็จะยกเลิกไอ้เรื่องเงินก็เรื่องเงินอุดหนุนค่าครองชีพนะให้กับคนที่เป็นแบบทำงานกับรัฐบาลเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนะครับคือซาอุดิอาระเบียนี่เพิ่งจะมาใช้ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเมื่อสักประมาณปีกว่าสองปีเองมั้งนะครับเพราะว่าต้องต้องต้องหารายได้เพิ่ม
ค่ะ อืม
<coughs> นอกเหนือจากรายได้จากน้ำมันซึ่งมันลดลง
ค่ะ
นะครับทีนี้พอใช้ภาษีมูลค่าเพิ่มก็แปลว่าประชาชนก็ต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นนะเขาก็เลยก็มีเงินอุดหนุนให้กับคนที่ทำงานให้กับรัฐบาลนะครับทีนี้รอบนี้เนี่ยพอจะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
ก็จะยกเลิกตรงนั้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเพราะว่ารายได้จากน้ำมันซึ่งเป็นรายได้หลักเนี่ยมันมันหายไปเยอะ
ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็น่าน่าน่าสนใจนะว่าประชาชนจะมีปฏิกิริยายังไง
อืม
นะครับประเทศซาอุดิอาระเบียก็ก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีมีผู้ติดเชื้อเยอะนะนะครับมีผู้ติดเชื้อเยอะนะครับ แต่ว่ามกุฎราชกุมารก็จะไปซื้อทีมฟุตบอลนิวคาสเซิล <laughs> นะครับมันก็เอาเงินจากกระเป๋าเดียวกันนั่นแหละนะครับ
<chuckles> ยังมีแผนอยู่ ยังเดินหน้าแผนนั้นอยู่นะ
เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ
ยังเป็นแผนนั้นอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ อ่า ก็เรื่องน้ำมันนี่จริงๆก็ถือว่าเป็นธุรกิจ ธุรกิจที่คือไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้
อืม
น่าจะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะพี่ขุนใช่ไหมคะว่า
ครับ
อู้ราคาน้ำมันก็ลงมาเราเคยคุยกันไปละที่ราคาน้ำมันติดลบนะช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาอะไรแบบนั้นน่ะ
อ่าอันนั้นเวสเวสเท็กซัสนะครับ
มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ในธุรกิจนี้นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นธุรกิจใหญ่ไม่ว่าจะเนี่ยที่บ้านเราเองหรือว่าที่ต่างประเทศก็ตาม
ครับ ใช่เป็นเป็นเป็นเขาเรียกเป็นธุรกิจสำคัญนะ
ค่ะ
นะครับทั้งในเรื่องของเอ่อการลงทุนแล้วก็การการจ้างงานนะครับการจ้างงานนะครับ
ค่ะนะคะ ทีนี้ก็ ดูมุมมองของทางผู้บริหารของปตท.คุณชาญศิลป์ตรีนุชกรนะคะ ซี อี โอปตท.ถึงภาพเศรษฐกิจไทยนิดหนึ่งดูว่าเขามองว่าเศรษฐกิจไทยหลังจากนี้เนี่ยซึ่งก็ยังคงต้องอยู่กับโควิดเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
คุณชาญศิลป์พูดถึงเศรษฐกิจโลกก่อนเศรษฐกิจโลกในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยก็มองว่าน่าจะหดตัวจากไตรมาสแรกซะด้วยซ้ำ
ต่อแน่นอนครับ
<laughs> นะคือพิษยังไม่หมด
อ่า
แล้วก็อาการเนี่ยยังออกอยู่นะคะแล้วก็จะไปแย่ลงไปอีกในช่วงไตรมาสสองโดยอย่างทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยเศรษฐกิจจะหดตัวจากแนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนที่หดตัวอย่างรุนแรงจากผลกระทบของโควิดนะคะแต่ว่าก็ยังมีปัจจัยสนับสนุนทางด้านมาตรการการคลังของรัฐบาลนะคะที่ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจในวงเงินที่สูงเป็นประวัติการณ์ถึงกว่า
ครับ
สองล้านล้านเหรียญสหรัฐนะคะแล้วฝั่งเศรษฐกิจจีนก็เริ่มจะฟื้นตัวจากมาตรการคลายล็อกดาวน์นะคะแล้วก็ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยของปี
ครับ
หกสาม ก็คือไตรมาสสามจากไตรมาสสี่ก็น่าจะเริ่มเริ่มดีขึ้นนะคะเพราะว่าหลายประเทศก็ทยอยคลายล็อก
ครับ
คลายล็อกกันไปนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องมาตรการทางด้านการคลังแล้วก็มีเรื่องมาตรการทางการเงินด้วยนโยบายการเงินการคลังก็อัดเข้าไปทุกประเทศก็ใช้สูตรนี้นะพี่ถุนนะคะ
ครับ อ่า ก็คือแจกเงินนะครับแจกเงินทั้งให้กับผู้ที่ตกงานว่างงานนะครับแล้วก็แจกให้กับผู้ประกอบการนะครับเพื่อที่ว่าเออจะได้ไม่ไม่ไม่เลิกจ้างพนักงาน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเลิกจ้างพนักงานอันนี้ที่สหรัฐอเมริกาถ้าเลิกจ้างพนักงานพนักงานเหล่านั้นก็จะเป็นคนว่างงานซึ่งก็ต้องไปรับสวัสดิการ
ของรัฐ
ของรัฐ <laughs> นะครับซึ่งตัวถัวดูแล้วเนี่ยที่จ่ายให้กับผู้ประกอบการเพื่อที่จะไปจ้างคนงานต่อกับจ่ายให้คนว่างงานเนี่ยอาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ
เนาะก็ให้ผ่านทางนายจ้างไปเลยแล้วก็ให้นายจ้างเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อ่า
อย่าไปปลดพนักงาน
ครับ
นะคะแล้วก็แต่ว่าเขาก็จะมีสูตรคำนวณอะไรของเขานะคือไม่ได้เขาก็ไม่ได้ให้แบบให้เงินไปฟรีๆนะคือเขาก็จะต้องมีการคำนวณ tax หรืออะไรในในในปีถัดๆไปนะเขามีวิธีการของเขา
สหรัฐที่เขา เขาง่ายกว่าบ้านเราอ่ะเพราะว่าเขามีหมายความว่าเขามีระบบฐานข้อมูลที่เขาทำอยู่แล้วนะระบบเอ่อประกันเขาเรียกอะไรนะหมายเลขประกันสังคมหรือว่าเอ่อข้อมูลในการเสียภาษีนะครับอย่างผู้ประกอบการที่จะไปรับเงินช่วยเหลือเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เขา <coughs> ก็จะมีข้อมูลว่าคุณต้องจ้างงานกี่คนคือจ้างงานไม่ต่ำกว่าที่เคยจ้าง <coughs> ก่อนหน้านี้
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็มีตัวเลขเนี่ยเพราะว่าเวลาคุณไปจ้างงานเนี่ยเขาก็ต้อง report จ้างงานกี่คนนะครับ
ใช่ เขาบอกว่าเขาดูเขาดูที่ยื่นภาษีไปเลยอะว่าปีที่แล้วยื่นรายได้ไปเท่าไหร่
ใช่
แล้วเขาค่อยคำนวณออกมาว่าเงิน ที่จะได้มาจากรัฐบาลเนี่ยได้ก้อนเท่าไหร่
ครับ
แล้วต้องคืนรัฐบาลเนี่ยเท่าไหร่นี่เขาจะคำนวณออกมาได้เลย ไม่ใช่ว่าทุกร้านได้เหมือนเหมือนกันหมดอะไรงี้ไหมเขาจะมีฐานข้อมูลของแต่ละกิจการแต่ละร้านแต่ละร้าน
ใช่ใช่ อ่า
สมมติร้านอาหาร ปีที่แล้วเคยขายได้เท่าไหร่
อืม
จ้างคนเท่าไหร่
ครับ
เสร็จปุ๊บ ปีนี้ส่งผลกระทบไหม เดี๋ยวเขาก็ต้องส่งส่งตัวเลขอีกใช่ไหมคะ แล้วค่อยมาคำนวณว่าพอปีถัดไปเนี่ย พอไฟล์ภาษีปุ๊บต้องคืน
ครับ
รัฐบาลเท่าไหร่ แบบนี้นะไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราอย่าง
เยียวยา
เราก็ ทั่วนะ <laughs> เท่าเท่ากันไปหมดอะไรแบบนี้นะคะนะนั่นก็เป็นเรื่องของต่างประเทศส่วนมุมมองของคุณชาญศิลป์ต่อเศรษฐกิจไทยก็บอกว่าปี หกสาม ก็คงจะหดตัวเลยตามการส่งออกที่หดตัวเพราะว่าเศรษฐกิจคู่ค้าก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
ครับ
ท่องเที่ยวก็แนวโน้มหดตัวแน่นอนคนก็คงยังจะเที่ยวไม่ได้แล้วก็การบริโภคภาคเอกชนก็มีแนวโน้มปรับลงตามรายได้ครัวเรือนที่ปรับลงความเชื่อมั่นภาคธุรกิจก็ปรับลงจากแล้วก็การลงทุนเอกชนก็มีแนวโน้มหดตัวลง
ก็ขนาดปตทยังลดการลงทุนเลย
ก็คือหดหมดหดหมดนะตัว
<laughs> นะครับ
G ตัว C อะไรเอ่อมีตัวตัว G ตัว government spending นะคะที่คุณชาญศิลป์มองว่าการใช้จ่ายภาครัฐน่าจะยังปรับตัวเพิ่มขึ้นตามความคืบหน้าของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่แล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนั่นเอง
เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องระยะยาวไงอย่างเรื่องอี
ค่ะ
อี ซี แล้วมันก็ลงทุนต่อเนื่องนะครับ
ค่ะอ่ะนี่ขนาดปตท
ครับ
นะตัวเลขก็ยังออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าช่วงไตรมาสสองนั้นจะเป็นอย่างไร
ครับ
ด้วยนะคะทีนี้ก็มีประเด็นเรื่องเราไม่ทิ้งกันนิดนึงนะคะพี่ขุนคะเราไม่ทิ้งกันก็ข้อมูลจากกระทรวงการคลังจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะมีผู้ที่ได้รับเงิน ห้าพัน บาทเนี่ยวันนี้ที่โอนเข้าไปให้เนี่ยล็อตใหญ่เลยคือ หนึ่งจุดหก ล้านคนเลยนะสำหรับวันนี้เฉพาะวันนี้นะคะแต่ว่าถ้าดูภาพโดยรวมแล้วเนี่ยทางคุณลวรณท่านบอกว่าตอนนี้คัดกรองแล้วเนี่ยน่าจะผ่านเกณฑ์เนี่ยคืออยู่ที่
ครับ สิบ
สิบสี่ล้านคนใช่ไหมคะ
สิบสี่ล้านคนใช่คือพวกนี้ก็คือว่า
ก็เกือบครบแล้วสิ
ได้ได้เงินแน่ๆนะครับคนที่เดือนที่แล้วไม่ได้เดือนนี้ก็ตกเบิกไปเลยหมื่นหนึ่ง
ค่ะ ได้หมื่นหนึ่งวันนี้คนที่ได้ได้หมื่นหนึ่ง
แล้วก็จะมี <coughs> คนที่หมายความว่าเอ่อรอบแรกไม่ผ่านที่ก็เรียกบอกให้ไปทบทวนสิทธิ์นะครับแล้วก็มีคนเนี่ยอย่างพวกเนี้ยใช่ไหมก็จะมีคนที่ไปให้ข้อมูลประมาณหก
ค่ะ
หก หกล้านคนนะคือ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
<coughs> ใช่ใช่
ขอข้อมูลเพิ่มอืม
คือจะมีอยู่สิบล้านคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับแต่ว่ามี
ค่ะ
คนที่ไปขอทบทวนสิทธิ์ประมาณหก หกล้านคนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสมมติฐานหก หกล้านคนนี่น่าก็น่าจะได้หมดมั้งเพราะฉะนั้นออกมาก็ที่จะได้เงินก็ประมาณสักยี่สิบล้านคน
ไม่ใช่ สิบหก ล้านคน
ไม่ใช่สิบสี่เออคือสิบสี่นี่คือได้แน่ๆแล้ว
ค่ะ
มันยังมีพวกที่ตกค้างอยู่นะพวกนี้เห็นไหมพวกที่แบบเอ่อต้องไปทบทวนสิทธิ์หรือว่ามีปัญหาเรื่องอะไรข้อมูลคลาดเคลื่อนหรืออะไรเนี่ยที่เขาตั้งโต๊ะที่กระทรวงการคลังซึ่ง
อืม
วันที่สิบห้านี่จะเป็นวันสุดท้ายใช่ไหมที่ให้ทบทวนสิทธิ์
ค่ะที่ให้ยื่นทบทวนสิทธิ์
กลุ่มนี้ก็จะมีอยู่ประมาณเนี่ยห้าล้านหกล้านคน
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้จะได้หมดไหมจะได้ยังไงนะครับทีนี้ตีซะว่าได้หมดหกล้านคนก็บวกอีกสิบสี่ก็จะเป็นสักยี่สิบ
ยี่สิบ ล้านคน
ยี่สิบล้านคนนะครับจากที่ไปลงที่ไปลงทะเบียนไว้ยี่สิบแปดล้านคนใช่ไหม
ยี่สิบแปดจุดแปดล้าน
ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านคนนะครับก็ถือว่าก็ก็ให้เยอะนะยี่สิบเพราะว่าในจำนวนคนที่ไปลงยี่สิบแปดเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรสักห้า
สิบ
ห้าล้านคน
ห้าล้านคนนะคะค่ะ
นะแล้วพวกที่เป็นพวกที่มีสิทธิ์ตามมาตราสามสิบสามประกันสังคมนะครับพวกที่เป็นข้าราชการบำนาญพวกที่เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
นะครับพวกนี้ก็ก็แน่ๆอยู่แล้วไม่มีสิทธิ์นะครับบางคนก็อาจจะรู้ด้วยว่าไม่มีสิทธิ์ <laughs> แต่ก็ลองดู
แต่เขามีข้อมูลเนาะ เออ แต่ตัวแรกเขาก็ ตอน ตอนแรกเขาก็ไม่คิดหรอกว่าจะมีพนักงานรัฐวิสาหกิจไปลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันด้วย
เพราะว่าเขาเขามีฐานข้อมูลของคนที่เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจอยู่แล้วไง
<chuckles> เออ แต่ว่า
หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นข้าราชการบำนาญคนที่
อยู่ในระบบประกันสังคม
อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตราสามสิบสามพวกนี้มันมีมันมีฐานข้อมูลอยู่แล้วก็พอมีข้อมูลจากการลงทะเบียนเข้ามาเนี่ยก็แค่เอาแค่ไปกระทบกัน
เออ เขามีฐานข้อมูลอยู่แล้ว ใช่
นะใช่ไม่ใช่
แต่ก็มีนัก แต่มีพนักงานรัฐวิสาหกิจก็ไปอุตส่าห์ตัวเองไปลงอะ
ใช่แล้วก็
แล้วได้ด้วยอะ
แล้วก็ได้เงินไปแล้ว
แล้วได้ด้วยใช่
นะครับอันนี้เขาเขาเขามาเช็คทีหลังอ่ะคือเขาคงมีระบบกลั่นกรองแต่ว่าก็ไม่ได้กลั่นกรองตั้งแต่แรกนะครับ
ค่ะ นะคะ อ่ะ ก็เกือบจะกรองกันหมดละ
ครับ
นะ <chuckles> เกือบจะกรองกันหมดละ ตอนนี้ก็ไป
แล้วก็
สิบสี่ ล้านคนละค่ะ
แล้วก็จะมีกลุ่มเกษตรกรใช่ไหม
เกษตรกร สิบห้า นี้
อีก
สิบห้า พฤษภาคม
อีกหลายล้านคนอยู่นะ
สิบ ก้อนนี้น่าจะอีก สิบ ล้านค่ะ
สิบล้านคนอันนั้นก็ได้
สิบล้านคน
ได้ได้เดือนละ
เดือนละห้าพันสาม
ห้าพัน
เดือนเหมือนกันค่ะ
สามเดือนนะครับแล้วก็มีกลุ่มประกันสังคมนะครับซึ่งก็
มีปัญหาเยอะ
กำลัง มีปัญหาว่าจะได้หก
ค่ะ
หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับได้เท่าไหร่หนึ่งแล้วก็จะได้เมื่อไหร่นะครับว่าได้ช้าเพราะว่าระบบคอมพิวเตอร์ใช่ไหมซึ่ง
คอมพิวเตอร์ช้ามาก
เออเป็นเป็นระบบเก่าแล้วก็หมดสัญญาไปแล้วล่ะตอนนี้ไม่รู้เขาใช้ระบบอะไรของใครอยู่นะครับ
อืม ก็ถ้ารวมๆกันทุกๆกลุ่ม เอาแค่กลุ่มเราไม่ทิ้งกันเนี่ย เรายึดตัวเลขรัฐบาลก่อนที่ สิบหก ล้าน หรืออาจจะเกินไปถึง ยี่สิบ ที่พี่ขุนมอง
สิบสี่ สิบสี่ สี่สิบสี่คือได้แน่ๆ
สิบสี่ แน่ๆแต่เขากั้นเขาบอกว่าตัวเลข
ใช่
ที่คาดไว้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะถึงสิบหก
สิบหก อ๋อครับ
สิบหก ล้านนะคะพี่ขุนก็ แต่ว่าไปลงทะเบียนกันทั้งหมดเลยเนี่ยคือ ยี่สิบเก้า ล้าน แสดงว่า ถ้ายึดเอาตอนนี้ก็คือ ออกไปครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งนะคะแต่ว่าก็มีเนี่ยแหละกลุ่มผู้ที่ไปยื่นทบทวนสิทธิ์ เนี่ยยื่นทบทวนสิทธิ์ประมาณหกล้านคนนะคะอันนี้ก็
ครับ
รอดูนะคะเพราะว่าการยื่นขอทบทวนสิทธิ์อันเนี้ยที่เปิดทางเว็บไซต์เนี่ยเขาปิดไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเลขมันจะประมาณนี้แหละ ห้าหก ล้านคนที่ต้องกรองกรองสิทธิ์ของท่านนะคะแล้วก็มีกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งขอมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆแล้วล่ะ ทางคลังเขาบอกว่า ประมาณ สี่แสน คนยังไม่ยอมให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ก็อยากจะให้รีบไปใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปก็จะได้พิจารณา
พวกนี้มองมองมองในแง่เงินเงินหมุนในระบบเศรษฐกิจก็จะเป็นเงินเงินก้อนใหญ่อยู่นะ
ค่ะ
นะสิบ สิบหกสิบเจ็ดล้านคนคนละห้าพันคนละหมื่นหนึ่งนะครับ
ห้าพันห้าพัน เดือนละ ห้าพัน นะ
ครับ
ก็เกือบแสนล้านอยู่
ครับ
ใช่ไหมคะต่อเดือนนะคะอืมนะคะ
อ่า
อ่ะก็หมดเวลาแล้วสำหรับ Biz Live วันนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันใหม่นะคะเป็นทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนแล้วก็ธุรกิจด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ